สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอด follower นะคะใน IG นะคะ ดูเว็บไซต์ เค เอ็ม Social จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะอ่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ มันก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะของ IG ก็เลือกไปที่หมวดหมู่ได้เลยเลื่อนหาเป็น IG ของเราได้เลยนะคะ หาเป็นเพิ่มยอดผู้ติดตามได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ IG ของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้นำลิงก์ไปวาง แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะเราแค่ ห้าสิบ ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สองชั่วโมง ยี่สิบสาม นาทีนะ ค่าใช้จ่ายแค่ หก บาทเองจะให้กดส่งได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ จากที่เรารีไปแล้วนะคะ จาก แปด คนก็กระโดดขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบหก คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยนะ เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเนาะ